เจ้าบอนั่นเอง <laughs> โอเคไป วันนี้เราจะไป รีวิวหมัดทุกหมัด เอ้ย เออ รีวิวทุกหมัด นะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ เรามีหมัดแรกอยู่เลยนะครับ ก็จะเป็นหมัดไซบอร์กนั่นเอง ต่อจากคลิปที่แล้วอย่างรวดเร็ว ไป skill แรกของหมัดไซบอร์กนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห อันนี้ผมค่า stat ของผมนะ อัพ อัพพลังหมัดอยู่ที่หนึ่งพันนั่นเองนะ ใช่ไหม มวยเล็กต่อยแบบต่อยรัวๆเลยนะ damage ก็อยู่ที่ หกพันหกร้อยสามสิบ นะ skill สองปุ๊บ นี่เป็นการแบบปล่อยอะไร ปล่อยอะไรออกไปอะ skill ระยะนี้ถึงว่าไกลมากๆเลยนะทุกคน ผมลองมา ปุ๊บ damage อยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้านะ skill สามก็เป็นการยิงอะไรออกไป damage สามพันยี่สิบห้านะ แล้วก็เดี๋ยวฆ่าก่อน เดี๋ยวฆ่าก่อน โอเค แล้วก็ skill V ทุกคนก็เป็นการระเบิดตัวเอง เป็นการชาร์จไว้นะ ให้เต็มร้อย เอายิงไม่เต็มร้อยก็ระเบิดได้ แต่ว่าเต็มร้อยนั้นพลังอานุภาพแรงกว่านั่นเอง ถึงกับฆ่าบอสได้ตัวหนึ่งกันเลยทีเดียว และ skill E นะก็จะเป็นการฮิวนั่นเอง เป็นการฮิวตัวเอง แล้วก็จุดขายนะ จุดขายของมันก็จะอยู่ตรงเกาะอาลอง ตรงตรงเกาะเวลสองร้อยอ่ะทุกคน หรือไม่ก็ร้อยแปดสิบอะไรนี่แหละนะ ไปขี่เรือนี้ไปนี่แหละ นะปุ๊บ แต่ไปไปมามาลืมไปแล้วว่าผมมีเกียร์สี่หรือเกียร์สามวะ แต่เขาเรียกว่าหมวดสาม โอเค ไปบินไป เอ้ย ไม่ ไม่ใช่บิน ดีดตัว ดีด ดีดตัวเองไป ดีดตัวเองไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเกาะอลองกันเลย เดี๋ยวบินหาเกาะอลองแป๊บนึงนะทุกคน อ่า เหมือนผมจะเจอแล้วทุกคนเกาะอลอง ไป มันก็จะอยู่ หลังต้นไม้ต้นหนึ่งนะทุกคน ปุ๊บ บิน บินไป บินไป อันนี้บอสอลองนะทุกคน มันจะ drop ดาบด้วยนะ นี่ครับ ให้เราบินมาปุ๊บเราก็จะเจอตรงนี้ ขายอยู่นั่นเอง ขายอยู่ตรงนี้ เป็นขายหมัด หมัดนี้นั่นเอง เรียนรู้ก็ประมาณหนึ่งล้านบาทนะ เนี่ย ไซบอร์กเป็นสิ่งที่เราอ่านไม่ทัน การปรับปรุง โอ้โห เอ้ย อ่านไม่ทันเลย โอเคนะ ก็ประมาณราคาหนึ่งล้านเหรียญนะทุกคน
สวัสดีครับผมวันนี้
ล้านบาทแหละนะทุกคน
เกม
ล้านเบรีอะ
นะครับกับเวอร์ชันใหม่
ไป แล้วก็ไปรีวิวหมัดหนึ่งกันเลย เดี๋ยวไปหาก่อนนะ
ห้าจุดหนึ่งจุดศูนย์
เดี๋ยวรีวิวเป็น
ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะมีของเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย
หมัด หมัด
คือเราสามารถสร้างเรือ
ขาไฟกับเลื่อนนะ แล้วค่อยเป็นหมัดคาราเต้ คาราเต้มนุษย์เงือก มนุษย์เงือกอะทุกคน
บ้านเลยนะครับ
ไป บินไป ไปก็อยู่เกาะนี้แหละนะทุกคน
สร้างเรือ
ก็เราบินหาไป
กล่อง
ทุกคน หรือไม่ถ้าใครไม่มี skill บินหรือ skill ดีดตัวเนี่ย ก็ให้แดดแดดหาไป ทุกคน โอเคผมเจอละ โอ้ย
ก็ค่อยเล่น
โอเคอยู่ตรงนี้ เขาก็จะให้เรียนราคาแสนห้าใช่ป่ะ นะครับ ใช่แสนห้าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนใจแสนห้านะทุกคน skill ก็จะเป็น skill แรกนะทุกคนก็จะเป็นการเตะขึ้นฟ้าปุ๊บนี่ skill สองก็เหมือนจะเตะอยู่กับที่หรือเปล่าใช่ใช่ ปุ๊บแล้วก็ลูกเตะ โอเคเดี๋ยวรีตัวไปลองกับมอนดีกว่า
บอกเลยว่าไอ้จอร์จนี่ก็มีหลายเวอร์ชันด้วยนะครับ
รีตัว ปะ
ฉลามขาวฉลามเพชฌฆาต
ปุ๊บ
ร้ายเยอะแยะเลยแล้วก็เมกาโลดอนด้วยนะครับที่เป็นบอสอะไร
ปุ๊บ ถ้าเราใช้ฮาคินะมันก็จะอยู่
มาก
อยู่ตรงเท้าเราเอง เดี๋ยวลองกับ มอนนั้นดีกว่าเพราะได้เร็วโหดเกิน
มันต้องขึ้นฝนแปลกๆ
skill แรกก็เป็นบทขยี้นะทุกคนก็เป็นพุ่งไปเลย damage หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าทุกคน skill X นะก็จะเป็นการสอง damage สองพันสามสิบห้านะเป็นการเตะอยู่กับที่นั่นแหละนะใช่แหละ skill C นะก็จะเป็นเตะแล้วก็ทำให้คนอื่นดีดขึ้นไปบนฟ้า damage หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแล้วทุกคนส่วน skill V นะทุกคนก็เป็นการเตะรัวๆเตะข้างๆรัวๆเนี่ย damage ก็อยู่ที่ห้าพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะผมอัพ stat อยู่ที่หนึ่งพันเอง เดี๋ยวลองเปิดขาไฟนะครับ
ก็ได้
รอ skill ตัวปฏิโหลดก่อน
มีกล่องโค้ดมีเชือก ครับ
ฆ่าบอสก่อนเลยแล้วกันนะ
ที่ save ก่อนนะซึ่งมันสำคัญมากๆก็คือ
ป่ะ เดี๋ยวบอสตอนนี้เกิดอะไรอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ช่องครับที่มัน
เปิดขาไฟ นี่ skill แรกนะว่าทุกคนก็จะเป็น damage เพิ่มมาเป็น สองพันห้าร้อยสิบห้า นะทุกคน skill สองก็ damage เอ้ยไม่ขึ้นเอาอะ skill สามเลย skill สาม damage สองพันห้าร้อยยี่สิบนะทุกคนส่วน skill สี่นะ skill V เตะข้างๆนะ damage อยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะทุกคนส่วน skill เอ้ย ขาไฟหายโอเคเดี๋ยวรอ skill X reload ด้วย
เชือกไม้
ปึ๊บอ่ะขาไฟมาละ skill X เอ้ยไม่โดนอีกแล้ว ลืมไปเลยว่าเตะข้างหน้าไม่ได้
นะครับ
อ่ะให้โดดให้มอนตีเราเนี่ยแหละ ปุ๊บ damage อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าเองนะทุกคน ไป
ว่ามันหายไปนานจัง
ไปเป็นหมัดคาเต้ต่อเลยนะ
ครับเชือกนะครับ ครับเชือกเสร็จแล้วก็
เออมันก็ เราไปเกาะคาเต้กันทุกคนเกาะคาเต้ก็จะอยู่หลังเกาะซอมบี้นะ
เก็บไปด้วยครับใช้
เอาบินไปเลย มาถึงมาที่เรียบร้อยแล้ว เกาะมนุษย์เงือก นั่นเอง
ไอ้เกมนี้เราไม่สามารถ save แบบ
โอ้ยบิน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 เข้าไม่ได้เหรอ นะจุดขายก็จะตรงนี้นะทุกคนไปตามมานะก็คือทุกคนจะเห็นมันตรงนี้ป่ะเนี่ยเอาจริงไม่ต้องมองตรงนี้หรอกเอามองตรงนี้ดีกว่านะ เนี่ยทุกคนจะเห็นมันตรงนี้ใช่ไหมนี่
สี่โอเคสี่
ไม่ตายด้วย
ครับได้แล้วนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน
โอเคมันก็จากมันตรงนี้นะให้ทุกคนมาทางนี้มาทางหลังปราสาท พอทางหลังปราสาทแล้วทุกคนทุกคนจะเห็นรูตรงนี้นะทุกคนก็ลงไปเลยแล้วเราก็จะเห็นคาราเต้ขายอยู่ตรงนี้
แล้ว
ป่ะ search เลย
ลืมจอสมอเรือ
ปึ๊บนี่คาราเต้
เรือยางผมอยู่ฝั่ง
ปึ๊บมาดูกันเลย
แล้วนี่มันเรือยางใคร
skill Z นะทุกคนก็จะเป็นการปุ๊บต่อยไปนะ damage สองพันยี่สิบห้านี่เอง skill X นั่นเองนะทุกคน skill X ก็จะเป็น skill ปล่อยกระสุนน้ำไปรัวๆนะ damage อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ skill นี้ถือว่าไกลมากเลยนะทุกคน skill กระสุนน้ำอะ
อย่ามาตอนนี้
ที่ผมเคยลองในรหัสเก่านะทุกคนมันไกลมากๆเป็น skill หนึ่งที่โคตรจะไกลอะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองนี้จะถึงหรือเปล่า ปุ๊บลองไป
ฐานนะครับ
อุ้ย skill ผ่านผ่านไปผ่านไปเดี๋ยวลองของนี้อ่ะ ลองดูใหม่ลองดูใหม่ skill skill reload skill reload โอเคปุ๊บ
ก่อนแล้วเนี่ย
อ่าโดนด้วยนะครับ เห็นปะ
ลืมทอดสมอเรือครับ
ส่วน skill C นะทุกคนก็จะเป็นการ ปื้อปล่อย skill ไปยาวๆนะ damage เอ้ยเดี๋ยวมันโดนสองตัวนี่หว่าแล้วผมจะไปจิ้มอะไรให้โดนสองตัวเนี่ย
ช้อนก็ไม่ได้เด็กแล้ว ครับนี่ครับมันมีอาหารแล้วก็ผ้าเปียก
ปึ๊บบินขึ้นฟ้าตอนนี้มอนก็จะไม่สนใจผมละ บอกแล้วมันยังอยู่เดี๋ยวก็หายไป โอเค อืมจะลองมอนมอนตัวนี้นะทุกคน เป็นการปล่อย skill คลื่นน้ำไปเหมือนผลสายฟ้า damage อยู่ที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้าทุกคน
โอเคมาถึงแล้วแอนทอดสมอเรือก่อน
ส่วน skill V นะทุกคนก็จะเป็นการ ปุ๊บ สร้างบ่อขึ้นมาโอ้ยโดนสองตัวอีกแล้ว ลองกับบอสดีกว่า
เป็นเรือยางก็ยังเรื่องมาก ยังเรื่องมากอีกเหรอ เออแล้วก็ทอดทอด
ฆ่าบอสก่อน เพื่อคลายเครียด
เนี่ย ต้องอยู่น้ำลึกนะครับแล้วแบบผมไม่อยากว่ายไกล
ไป skill reload แล้วเดี๋ยวรอรอบอสเกิดรับ quest ด้วย
เรานั่นเอง
<laughs>
ผมก็เลยไม่อยากจะทอดสมอเรือไกลๆครับไกลจากโอ้โหคนไกลจากฝั่ง
มา skill V นะครับ ปึ๊บ damage อยู่ที่ สามพันสิบห้า ก็ประมาณนี้เดี๋ยวหมัดที่เหลือก็น่าจะอยู่โลกสองนั่นแหละ ที่ผมดูคร่าวๆมานะ ก็จะมีหมัด หมัดหนึ่งแล้วก็จะเป็นหมัด
จ้าเอ๋
หมัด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 มังกรใช่ใช่ใช่ปะ โอเคผมมาถึงเกาะแรกแล้ว
โดนข้า
นะ
แข่งอะไร
ปึ๊บนี่ เอ้ยตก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  ก็มาตรงนี้นี่
เรียกว่าเป็นที่พัก
ปึ๊บบักสองพันสองร้อยห้าสิบไปกันเลย
ได้
โอเคจุดขายนะทุกคนมันก็จะอยู่
ตัวกับของคนเจ็บตา
ตรงนี้ เดี๋ยวพาไป นี่จุดขายนะ โอ้ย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  ก็จะอยู่ทุกคนเห็นบ้านนี้ใช่ปะเห็นตรงจุดกลางเนี่ยตรงที่กลางเนี่ยให้ทุกคนบินขึ้นมาตรงนี้ นี่ มันก็โดดขึ้นมาตรงนี้นะทุกคนก็จะเจอกับ กับกับใครก็ไม่รู้เนี่ย ใจเกเรถอดเสื้อเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ นั่นมันชื่อว่าดากอนคาว หมัดอะไรสักอย่างช่างมันบริจารกองเล็บมังกรนะราคาขายอยู่ที่ทุกคนทุกคนมาซื้อราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นได้นะ โอเค
ใช้หินสามก้อน
ก็ปะ ไปกันเลย นะครับ
สาม
มารีวิวกับบอสนี่แหละ
ด้วยนะครับใช้สลับ
skill แรกนะทุกคนก็จะเป็นการต่อยไปข้างหน้าหนึ่งที damage สองพันห้าสิบนะทุกคน skill X นะทุกคนก็จะเป็นการทุบพื้น
มาได้
สองครั้ง damage สี่พันนะ
โอ้
ครั้งละสองพันนะทุกคนผมอัพอัพอยู่ที่สองร้อยเอ้ยทุยหนึ่งพันนะทุกคน อุ้ยไอ้เหี้ยโดนเปิด
โอเค ไปได้แล้วนะครับ
สู้อยู่ดีโดนเปิดเอ้ยไม่ใช่สู้อยู่ดี <laughs> สู้อยู่ดีบ้าอะไร
ด้วยฮะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเรามีไอ้นี่แล้วนะครับเรามี shelter ฮะ
อย่าอย่าเปิดผมผมขอร้องอย่าเปิดผมอย่าเปิดผมอย่าเปิดผม ผมไก่ผมไก่ครับทุกคนผมไก่เอ้ยอย่าอย่าเปิดผมรีวิวยังไม่เสร็จเลย
ไม้นี่แหละ
เฮ้ยรีวิวยังรีวิวไม่เสร็จเลยส่วน skill C นะทุกคนก็จะเป็น skill นี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อยรัวๆนะ damage อยู่ที่สามพันสามสิบนั่นเองส่วน skill V นะทุกคนก็จะเป็น skill นี้ ตุ้งตุ้งตุ้งต่อยอยู่ข้างๆนะพร้อมกับทำ damage รัวๆนะก็ damage อยู่ที่
ใช้ครับเชือกนี่แหละแล้วก็
เท่าไหร่วะลืมดู
ได้
<laughs> ลืมดู ก็ skill ก็จะประมาณสักสักเท่าไหร่นี่แหละเดี๋ยวขอดูก่อนดูใหม่ก่อนดูใหม่ก่อน
ไฟผมไม่จุดนะครับ
อ่ะ skill นี้ damage เท่าไหร่เดี๋ยวลองดูใหม่ก่อนดูไม่ทันเหมือนกัน skill นี้อ่ะสามพันสามสิบก็ถูกแล้วแหละคิดว่าจะเยอะเยอะกว่านั้นนะ damage อยู่ที่สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะก็ประมาณนี้
เราจะต้องไป
ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับน่าจะครบทุกหมัดแล้วแหละนะผมว่า
เราต้องไปฆ่า
เฮ้ย
เราถึงได้ชิ้นส่วนเรือมาเอ้ยชิ้น
เฮ้ย พูดไปทำไมนี้ลืมไปเลยครับทุกคนว่ามันยังไม่ครบครับ อ่ะทุกคนเห็นที่เรื่องดังนี้ใช่ไหมล่ะให้ทุกคนตามออกมานะทุกคนจะทุกคนมาโลกสองนะ มันจะมีหมัดอยู่ตรงนี้นี่มันให้ทุกคนมาตรงตรงหิมะเนี่ยจากที่แรกนั้นนะทุกคนจากที่แรกให้มาตรงนี้นี่ จากที่แรกนั้นนะให้ทุกคนมาตรงนี้ แล้วก็อยู่แถวๆนี้นะทุกคนอ่ะเห็นแล้วทุกคนเห็นคนคนอะไรอยู่นู้นปะ ทุกคนจะเห็นคนอยู่นะครับ แล้วพอเราเข้ามาคุยกับเขานะ เขาก็จะบอกว่าผู้ใช้อิเล็ก อิเล็กติคอเอ้ย Electro คุณต้องการเรียนรู้มาในราคาสามล้านห้าแสนไหมกดซื้อไปนะโอ้เงินหายไปเลยยี่สิบเจ็ดล้านเลย นะครับก็ Electric คอนะครับเฮ้ย Electric Electro Shot อะไรสักอย่างนะ skill แรกนะทุกคนก็จะเป็น skill นี้ นี่ skill ปึ๊บช็อตไป damage สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบนะทุกคนปุ๊บแล้วก็ skill นี้ก็จะเป็น damage อยู่ที่สามพันสามนั่นเองส่วน skill C นะทุกคนก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า damage หกพันแปดสิบนะเดี๋ยวลองดูใหม่เดี๋ยวลองดูใหม่ลองดู skill C ใหม่อ่ะเหมือนมันจะไปทับ skill รวมๆหรือเปล่ามันไปรวมมันไปรวม damage กับ skill X หรือเปล่ามาดูใหม่ อ่า damage อยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้านั่นเอง ส่วน skill V นะทุกคน damage อยู่ที่สามพันสามร้อยหกสิบนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับ หมดแล้ว
ประมาณนี้ครับ จะยังไม่พอ
ถ้าชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบายเจอกันคลิปหน้า